ทดสอบ ถ่ายภาพในโหมด สาม มิตินะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ ทำการทดสอบนะครับ โอ้โห ภาพดอกไม้ลอยออกมาจอสวยงามมากๆนะครับ ที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับ ดอกไม้นี่ลอยออกมาเลยนะครับ ผมดูด้วยจอ มอนิเตอร์ของกล้องเนี่ย ดอกไม้ลอยออกมาเลยนะครับ ดูครับลอยสวยออกมามากนะครับ ถ้าท่านที่ไม่มีแว่น สาม มิติ หรือว่าแว่น สาม ดี ดูเนี่ย มันจะเป็น สอง จอนะครับ ถ้ามอนิเตอร์ของท่าน ไม่รองรับระบบ สาม มิตินะครับ มันจะ เป็น สอง จอนะครับ ท่านจะต้องไปหามอนิเตอร์ ที่รองรับระบบภาพ สาม มิติ หรือว่า สาม ดี มานะครับ ถ้าเป็นทีวี สาม ดี เนี่ย ถ้ามันขึ้น สอง จอแบบนี้ ให้ทุกท่านกดที่รีโมททีวีนะครับคำว่า สาม ดี นะครับ แล้วมันก็จะ รวมเป็น หนึ่ง จอพร้อมกับเป็นภาพเบลอๆแล้วก็สวมแว่นตาดูนะครับ เมื่อทำการสวมแว่นตาดูมันก็จะเป็น ภาพสามมิติลอยออกมาหน้าจอแบบนี้ทันทีนะครับ มีภาพลอยออกมาเลยนะครับคุณผู้ชม โอ้สวยงามมากครับนี่ภาพลอย ลอยออกมาหน้าจออยู่ใกล้ๆหน้าผมเลยนะครับ ตอนนี้ นี่ครับเป็นภาพ สามมิติที่สวยงามมากๆนะครับ มีมิติมากนะครับคุณผู้ชมดู นี่ครับ ท่านที่มอนิเตอร์ไม่รองรับระบบสามมิติอาจจะไม่เห็นนะครับ อาจจะไม่เห็นเป็น สาม ดี นะครับ เนื่องจากว่า มันไม่รองรับนะครับ ต้องต้องเป็นมอนิเตอร์ที่รองรับนะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ